สี่โรคตาที่คุณต้องเป็น สวัสดีค่ะ พบกับอ้อร้านหมอแว่นตาศาลายาอีกตามเคยนะคะ วันนี้จะมาบอกถึงสี่โรคที่ไปฟังทั้งสี่โรคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจหมอแว่นตาศาลายากันไว้นะคะ ค่ะ ทั้งสี่โรคนั้นนะคะ เรามาเริ่มโรคที่หนึ่งค่ะ โรคตาแห้ง ซึ่งโรคตาแห้งนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เราใช้งานสายตาเยอะเกินไปค่ะ เพ่งเป็นเวลานานๆนะคะ หรือนั่งหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ ส่วนโรคที่สองค่ะ โรควุ้นในตาเสื่อม โรควุ้นในตาเสื่อมนะคะ ให้สังเกตตัวท่านไว้ ถ้ามองภาพเป็นจุดดำๆหรือมีหยักใยและโรควุ้นในตาเสื่อมนั้นยังสามารถเกิดได้ตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบ ปีค่ะ และโรคที่สามนะคะ โรคต้อกระจกค่ะ ซึ่งพบได้เลยตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับต้อกระจกนั้นนะคะ เกิดจากภาวะของเลนส์ตาขุ่นมัวค่ะ แสงไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือต้องพบจักษุแพทย์ค่ะ และโรคที่สี่นะคะ ที่บอกได้เลยว่าโรคนี้แน่นอนค่ะ ที่ทุกคนต้องเจอคือโรคสายตายาวตามอายุค่ะ ซึ่งสามารถพบได้ตั้งแต่อายุ สามสิบแปด ปีขึ้นไป นั่นเกิดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมองใกล้เป็นหลักค่ะ